เชิญท่านสมชายหนองฮีครับ
ท่านประธานที่เคารพ ผมศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์
เป็นตั้งแต่ตอนไหนครับเนี่ย
เป็นสอ เป็นดรเป็นนพ เป็นขสมก เป็นอพปล
แล้วเป็นรพสตด้วยป่ะ
เป็นด้วย เป็นสอบตเป็นทุกอย่างแหละครับสมชายหนองฮีและจบที่ แอล เอ ของจริง
แอล เอ อะไรครับ
ร้อยเอ็ดแองเจลิสนี่แหละ ภาษาอังกฤษนี่ได้ด้วยท่านประธานนี่ This is a map
มันแปลว่าแผนที่เหรอครับ
แผนที่ครับ ได้เท่านี้แหละครับ ฟังรัฐบาลมาวันนี้ผมมีความรู้สึกไม่ได้ต่างจากท่านเสน่ห์ เศร้าใจ เสียใจ แล้วมาฟังท่านเอกติ๊กตอกเนี่ย เอกเอ้ยอย่าได้ชื่อว่าเอกติ๊กตอกเลย ไปเปลี่ยนชื่อเป็นเอก sex shop เถอะ ถ้ามันมาแนวนี้ละ
กำลังส่งเสริมให้ประชาชนใช้ของปลอมอยู่
ใช่ครับ คือสังคมไทยเนี่ยอย่างที่ท่านเสน่ห์เรียนท่านประธานที่เคารพครับเมื่อเรามีของปลอมของเถื่อนของไม่ได้รับการเสียภาษีมากมายประเทศชาติมันเสียหาย แล้วสังคมไทยชอบแบบนี้ ไม่มียศเหรอคนดังอ่ะ คนดังอ่ะท่านประธานผมไปดูมาแล้วปลอมทั้งหมดเจ็ดรายการ อะไรปลอมบ้างหนึ่งปริญญาปลอม สองศาสตราจารย์ปลอมสามแพทย์ปลอม สี่วิทยานิพนธ์ปลอม ห้าประชุมที่ออกฟอร์ดเป็นออกเหล็กปลอม หกโทรศัพท์คุยกับสื่อต่อหน้าสื่อนี่ปลอมเจ็ดพูดภาษาอังกฤษปลอม แล้วคือไอ้พวกยศพวกตำแหน่งเหล่านี้เนี่ย พอมีมาปั๊บเนี่ยก็จะสรรหาประโยชน์เข้าตัวเองประเทศชาตินี่เสียหาย ยศตำแหน่งเหล่านี้มันจะต่างจากยศ ช้างขุนนางพระถึงจะได้เป็นขุนนางมียศแล้ว ช้างก็ยังคงเป็นช้าง ก็กินหญ้ากินอะไรธรรมดาพระก็ยังคงบิณฑบาต เหมือนเดิมตัวอย่างที่ชัดที่สุดคือเรื่องปลาหมอคางดำท่านประธาน ปลาหมอคางดำเป็นตัวอย่างการใช้เส้นสายมากที่สุด alien species กินทุกอย่างที่ขวางหน้านี่ ถ้าผมบอกผมสมชายหนองฮีเด้ออยู่บ้านหนองฮีไงร้อยเอ็ด ขออนุญาตเพาะพันธุ์ปลาหมอคางดำไม่มีทาง impossible เป็นไปบ่ได้ที่เขาจะอนุญาตให้เพาะพันธุ์ แต่นี่บริษัทใหญ่ครับมาขออนุญาตโอ้ยขออนุญาตแล้วเอาจัดไป บริษัทใหญ่บอกมันตายก็ต้องเชื่อว่ามันตาย ถ้าไม่เชื่อก็อาจจะมีคนเอาเงินมายัดปาก เงินมายัดปากนี่ไม่ใช่แบงค์แบงค์นะท่านประธานถ้าเป็นแบงค์อะดี
เป็นเหรียญเหรอครับ
มันเป็นเหรียญ แล้วเหรียญเดียวซะด้วย เอาแล้วปลาหมอคางดำที่มันระบาดอยู่ทั่วประเทศทุกวันนี้ มันมาจากไหนก็ในเมื่อว่าที่เอามาเพาะพันธุ์ตอนแรกในบริษัทที่เอามาเพาะพันธุ์ตอนแรกเนี่ยมันตายไปหมดแล้วมันมาจากประเทศกานาขออนุญาตครับเชิญเชิญนะท่านประธานฮะผมมีแผนที่นี่ท่านประธาน ประเทศกาน่านี่นะท่านประธานนี่นี่อยู่ทางนี้
ไหนไหนช่วยการหน้ามันให้เห็นหน่อย
อ่านี่กาน่าให้ดูเลย ประเทศกาน่าอยู่นี่ท่านประธาน ประเทศไทยอยู่นี่ครับ ถ้าบินตรงจากประเทศไทยมาประเทศกาน่านี่ใช้เครื่องบินนะ
ครับ
บินตรงเลยเนี่ยใช้เวลาในการบินสามชั่วโมงห้าสิบห้านาที ตีไปสี่ชั่วโมงครับ ระยะทาง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนี่วัดทางตรงนะครับ วัดทางตรงนะนี่นี่แล้วโลกเราเนี่ยท่านประธาน โลกเราเนี่ยรอบโลกเราเนี่ยเท่าไหร่กี่กิโลสี่หมื่นกว่ากิโลเอง นะครับทีนี้ปลาหมอคางดำเนี่ยท่านประธานเนี่ยมันออกจากนี่
ว่ายน้ำหรือมันบินมาครับ
มันบินมาไม่ได้มันไม่ใช่ปลาตีน มันไม่มีปีก มันก็ต้องว่ายน้ำมา แล้วผมเนี่ยท่านประธาน ผมเนี่ยก็เลยโทรไปหาผู้เชี่ยวชาญเรื่องปลาหมอคางดำที่กาน่า เขาก็เลยบอกว่าเอองั้นถ้าอย่างนั้นก็ให้คุยกับ ด็อกเตอร์คางดำเลยปหมอหมอหมอด็อกเตอร์
อ่าอ่า ให้คุยกับปลาเลย
ก็ ให้คุยกับปลาเลยปลาหมอก็เล่าบรรยากาศก่อนจะเดินทางเนี่ย หัวหน้าปลาหมอนี่มันประชุมกันบอกเฮ้ยมันประชุมกันประชุมเหมือนเพลงผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุมเลย มันบอกพอพอสอฝนดีชื่นช่ำปลาหมอคางดำได้มาประชุม ผู้นำก็ไม่กัดกุ้มเอ้าผู้นำก็ไม่กัดกุ้มแจ้งที่ประชุมว่ามีข่าวดี ต่อไปนี้เราจะมีชีวิตใหม่ที่เมืองไทยและสมุทรสงคราม ฝ่ายปลาหมอตัวงามสมุทรสงครามนั้นไกลแค่ไหน ปลาผู้นำนั้นตอบทันใด ปลาผู้นำนั้นตอบทันใดสมุทรสงครามนั้นใช่ก็แค่ปากซอย
อ๋อนี่นี่ปลาหมอประชุมกัน
ประชุมกัน
ปลาหมอนี่มันฉลาดจริงๆเลย
หมอท่านประธานมันด็อกเตอร์มันหมอ
มันเป็นปลาด็อกเตอร์
อ่าเพราะฉะนั้นนี่ไอ้ที่บริษัทใหญ่อะที่ว่าน่ะมันสูญพันธุ์ไปหมดแล้วตั้งแต่ตอนที่เขาบอกว่ามันตายหมดแล้ว แล้วที่มันมาอยู่ตอนเนี้ยมันมาจากกาหน้าวันที่มันออกมาน่ะมันวันสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด
นี่ นี่มันเป็นปลาหมอเลือกข้างแรมข้างขึ้นด้วย
ข้างขึ้นนี่มันเห็นไงมันเห็นทาง อ่ามันก็มาแต่ตะแรตะแรนะ มาผ่านประเทศแองโกลาท่านประธาน
มัน
แองโกลาอะ
มันมีเพลงประกอบมาด้วยเหรอครับ
มันมันมา ไม่มี ไม่มีเพลงเนี่ยมันมันจังหวะมันจะไม่ได้ อ่ามันก็มามาถึงแองโกลาแล้วมาถึงประเทศแอฟริกา South Africa แอฟริกาใต้ มาถึง South South Africa เนี่ย ปาหมอลูกน้องบอกหัวหน้าหัวหน้า นี่ผมจำลองสถานการณ์หัวหน้าเอ่อ คอยคอยแสบบักฮูกนะ
เดี๋ยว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 
ฮะ
ปลาหมอมันมันมาจากภาคอีสานของกาหน้า
มัน มันพอสื่อสารได้ หัวหน้าคอยแสบบักฮูกแสบบักฮูกท่านประธานรู้เปล่า
มันมันอะไรอะไร
มันจุกที่ลิ้นคลุยเนี่ย
ไม่
อ๋อลิ้นปี
ปี
มันจุก พอมาถึงแอฟริกาใต้บอกหัวหน้าเขา อยู่นี่เปียงแล้วหมายถึงว่าอยู่ที่นี่เถอะ หัวหน้าบอกไม่ได้ เราต้องไปสมุทรสงคราม เถียงกันสมุทรสงครามมีอะไรดี มีดี ไปว่าไหว้ท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีรับรองลูกดกแน่นอนอ่า ทีนี้
มันรู้จักท้าวเวสสุวรรณด้วย
ท่านประธาน รู้จัก
โอ้
ของดีเมืองไทย ท่านประธานมันว่ายจากเซาท์แอฟริกาเนี่ยมาปั๊บปั๊บปั๊บมาถึงเกาะมาดากัสการ์ มาถึงมาดากัสการ์ ลูกน้องมีปัญหาแล้วหัวหน้าคืองาม คืองามแท้เขาอยู่นี่เสพยังบอกไม่ได้ต้องไปสมุทรสงครามประเทศไทย มาต่อครับมาทางศรีลังกาท่านประธาน พอมาถึงศรีลังกาลูกน้องมีปัญหาอีกแล้วหัวหน้าคอยปวดปันดงพะนะ
ปวดอะไรปวดอะไร
ปวดปันดงปวดกระดูก
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
บอกว่าพักพักพักนี่หน่อย พอนี่ท่านประธาน ถึงศรีลังกา เลี้ยวขวาหักศอก มานี่ครับ
มันไม่คอเคล็ดเหรอ
เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเนี่ยมาที่นี่ ผ่านมหาสมุทรอินเดีย
โอ้
เข้ามหาสมุทรอินเดียเนี่ย จะถึงประเทศไทยแล้วต้องลอดลงไปข้างล่างช่องแคบมะละกอ
มาละ มาละกามาละกา
ช่องแคบมะละกา วกขึ้นมาวกขึ้นมานี่มันเป็นนี่แหละท่านประธานเป็นอ่าวไทยแล้ว
โอ้
อ๋อพอวกขึ้นมาอ่าวไทยเนี่ย ลูกน้องมีปัญหาแล้ว
อ่า
หัวหน้าเขาไปเขมรบอกบ่ได้ต้องมาเมืองไทยเท่านั้น
อืม
เข้ามาเนี่ยท่านประธานครับ เข้ามาแม่น้ำแม่กลอง ผ่านวัดนะครับ วัดจุฬามณี ไหว้สาธุลูกมาถึงเมืองไทยขอให้ลูกนี่ได้แผ่ขยายพันธุ์อย่างรวดเร็วประสาน
นี่
นี่แหละครับ
ปลาหมอคางดำมีอธิษฐานด้วย
อธิษฐาน แล้วท่านประธานครับนี่บินตรงจากประเทศไทยถึงกาหน้านี่บินนี่หมื่นเจ็ดกิโลปลาหมอคางดำเนี่ยมันมันมันว่ายน้ำมาแบบนี้ว่ามาว่าคูณสามก็ประมาณห้าหมื่นกว่ากิโล รอบโลกเราสี่หมื่นกว่ากิโลแสดงว่าปลาหมอคางดำเนี่ยมันวิ่งรอบโลกหนึ่งรอบแล้วมันค่อยมาที่สมุทรสงคราม
แล้วมันไม่มีช่วงหมดอายุบ้างเลย
ขอบคุณมันเป็นแบบนี้ท่านประธาน แล้วที่บริษัทยักษ์ใหญ่บอกมันสูญพันธุ์มันสูญพันธุ์ไปแล้วพวกนั้นน่ะ เขาบอกสูญพันธุ์วันไหนก็สูญพันธุ์ตายตายวันไหนก็ตายวันนั้นน่ะแต่ไอ้ที่มานี่มาจากกาหน้าแท้ๆมันมาของมันเองจากการหารือ
มันมาของมันเอง
ท่านประธานที่เคารพเพราะฉะนั้นนี่จงเชื่อนะฮะจงเชื่อนะครับทีนี้ มาถึงข้อต่อไปอันนี้คือเส้นสายเส้นใหญ่ไงเส้นใหญ่นะฮะ ทีนี้มาถึงเรื่องของหลายมาตรฐาน ท่านเสน่ห์ได้พูดถึงแล้ว นักโทษ นักโทษไม่เคยติดคุกแต่ วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาจะได้ใบบริสุทธิ์ใบบริสุทธิ์นี่หมายถึงว่าคุณต้องโทษแล้ว ออกใบบริสุทธิ์ให้คือคุณไม่ได้ต้องโทษแล้วคุณพ้นแล้วพ้นคดีแล้ว
อ๋อมีใบบริสุทธิ์ด้วย
ใบบริสุทธิ์ผมเองก็ต้องการใบบริสุทธิ์เพราะว่ามีคนถามเด็กๆถามอยู่เลยลุงโสดหรือเปล่า
ลุงตอบว่าไงครับ
ลุงก็บอกว่า ยังหรอกลูกเมียลุงยังไม่ตาย สุดท้ายท่านประธานครับ งานก็เลยงอกงานงอกเพราะอะไรเพราะว่า ปลาหมอคางดำมันเป็น alien species มันกินหมดทุกอย่างแล้วแนวคิดรัฐบาลเนี่ยท่านประธานบอกจะรับซื้อปลาหมอคางดำกิโลละสิบห้าบาทเนี่ยอย่าได้คิด มันจะเหมือน cobra effect คือ cobra effect นี้เกิดขึ้นที่อินเดีย อังกฤษนะฮะเป็นอาณานิคมของอังกฤษอยู่ตอนนั้นงูงูเห่าระบาดเขาก็รับซื้อปรากฏว่าคนอินเดียท่านประธานเลี้ยงงูเห่าขายให้รัฐบาล
อ่า
กรณีนี้ก็จะเช่นเดียวกันมันก็จะเพาะปลาหมอคางดำเนี่ยขายให้รัฐบาลวิธีแก้ง่ายมาก
ทำยังไง
คือหนึ่งจัดปลาหมอเนี่ยเข้าไปอยู่ใน concept สายมูคือของดำ ของดำข้าวใหญ่ ใช่ไหมมีไก่ดำแล้วก็ต้องมีปลาหมอคางดำ แล้วก็ให้แพทย์ไปวิจัยหน่อยว่ากินปลาหมอคางดำแล้วมันเพิ่มสมรรถภาพทางเพศคนที่จองคนแรกเลยคือท่านสมภาค
เนี่ย คนคนจัดคิวจองก็เป็นท่านเชิดพงศ์อยู่ท่านเชิดพงศ์
สุดท้าย ยี่สิบหกพฤษภาคมหกเจ็ดที่ผ่านมาปปชเห็นชอบจ่ายเงินสินบนรางวัลนำจับเจ้าหน้าที่และอธิบดีกรมศุลกากรนี่หมายความว่ายังไงหมายความว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไปจับของเถื่อนของผิดกฎหมายแล้วเขาก็ได้รางวัลเป็นเงินเท่าไหร่รู้ไหมท่านประธาน แปด พันหกร้อย ล้านบาท นะครับนี่เป็นเงินมหาศาลเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าเรา รัฐบาลนี้ไม่รีบจัดการของเถื่อน ยังใช้เส้นสายยังอะไรอยู่บ้านเมืองจะหายนะมากกว่านี้ด้วยความเคารพครับท่านประธานครับ